พี่เสร็จแล้วมากินข้าวกันจ้า
มาตำผัดเผ็ดปลาไหลกับวัตถุดิบสดๆรอบสวนกันครับ ขั้นตอนแรกมาเก็บพริกแบบสดๆนะครับเราจะตำพริกแกงกันก่อน นี่แดงๆเลยครับใส่เลยต่อไป มาเอาข่า ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงนี่หอมแดงแบบ งอกงาม <laughs> กระเทียมตำ หลังจากนั้นเทน้ำมันลงไป ใส่พริกแกง โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ โหหนักจัง ไม่ไหวแล้ว อุ้ยเอ้ยอือ อ่า โอ้ย แรงเหลือเฟือ พริกแกงหอมแล้วใส่ปลาไหลเลย อืม หอมมาก คนเลย ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาปรุงรส รสดี น้ำตาลน้ำมันหอยใส่นิดนึงทีเด็ดเลยครับอ้าวโอ้พอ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 มามา อ้า โอ้มีแหงมีแหงต่อไปมาใส่มะเขือโอ้ยหนัก
เติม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 
อ้า โอ้ยมีแหงมีแหงมะเขืออยู่ไหนมะเขืออยู่ไหนมาใส่เลยนี่ ใส่เลยใส่เป็นลูกไปเลยมาแข้งใส่เลย อืม โอ้ย เริ่มจะไม่มีแรงแล้วนะเริ่มจะไม่มีแรง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเติม
จะกลับแล้วขอเติมก่อน ไป ใส่ผักอีเลิศด้วย อุ้ย อุ้ยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีแรงอะ
เอา
ขั้นตอนสุดท้ายนี่เลย ใบกะเพรา
เติมกัน
อืม
หอมมาก พี่เสร็จแล้วมากินข้าวกันจ้า